สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นกุ้งทอดกระเทียมนะคะ ตามคำขอเลย มีคนบอกให้ทำกุ้งกระเทียมนะคะ กุ้งกระเทียมของสูตรพิศพิไลนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ มีแค่กุ้ง นะ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะตำนะคะ กระเทียมเนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะ พริกไทยเม็ดถ้า กุ้งประมาณนี้นะคะ พริกไทยประมาณสัก10เม็ดก็พอค่ะ แล้วก็รากผักชีสัก2รากนะคะ หั่นตรงโคนต้นขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตำพอหยาบๆประมาณนี้ ของเราไม่มีพริกไทยเม็ดนะคะ เราก็เลยใช้เป็นพริกไทยป่นนะคะ ตำก็จะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ตามชอบเลย น้ำเย็นนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ มีซอสปรุงรส แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาเล็กน้อยนะคะ เวลาทานเสิร์ฟก็จะเสิร์ฟพร้อมกับซอสพริกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ซอสพริกเราก็เตรียมไว้เลย กุ้งที่เราซื้อมานะคะ จะเป็นไซส์เล็กหน่อยนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดส่วนที่เป็นหัวตรงแหลมๆเนี่ยค่ะ ออกก่อนเนาะ เวลาทานเนี่ยจะได้ไม่ ทิ่มปากทิ่มมือนะคะ เวลาแกะทานอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะแกะเปลือกหรือไม่แกะเปลือกก็ได้นะ จริงๆ เพราะว่าตัวเขาเล็กเปลือกเขาก็ยังบางอยู่ก็ทานได้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากได้ แบบที่ทานได้เลย แล้วก็แกะเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าหลัง ล้างน้ำให้สะอาดผ่าหลังนะคะ ให้เรียบร้อยเลย ก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ส่วนหัวด้วยนะคะ นิดนึงนะ มันจะทำให้ กุ้งทอดของเราเนี่ยมีความมันแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ อย่างบางคนไม่ชอบทานหัวอาจจะตัดตรงนี้ทิ้งเลยก็ได้ค่ะ ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อกุ้งก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย อันนี้เราก็ล้างน้ำแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็ เดี๋ยวเราทำไปคุยไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะผสมลงในชามนี้เลยนะคะ อันนี้คือกุ้งนะคะ 1 ไซส์นี้ประมาณสัก 20 ตัวได้ค่ะ เราก็จะใส่กระเทียม แล้วก็พริกไทยที่เราตำไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้มือเลยแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ง่ายดีก็เคล้า ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ประมาณสักไม่ถึงช้อนโต๊ะนะคะ เกือบๆค่ะ 3/4 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ เท่ากันเลย 3/4 ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันงานิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ แค่นี้ค่ะ เพิ่มความหอมใส่ลงไปเลย แป้งทอดกรอบค่ะ เราจะใช้ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ลองเคล้าให้เข้ากันดูก่อน ถ้าแห้งไปเติมน้ำเย็นนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ น้ำเย็นประมาณสัก2ช้อน นวดให้เขาเข้ากันเลย อันนี้เป็นสูตรกุ้งทอดกระเทียมแบบง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็จะมีหลายสูตรเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็อาจจะเอาไปคลุกไข่ แล้วก็ คลุกเกล็ดขนมปังทอดอีกทีนึงก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้ามีกระเทียมเจียวนะคะ ก็เอาไว้โรยหน้าด้วยนะคะ อาจจะแยกเจียวไว้ต่างหากก็ได้ พอเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็พักไว้ประมาณสัก 10 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดค่ะ พอหมักกุ้งได้ที่นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ให้น้ำมันร้อนกลางๆนะคะ อาจจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ กุ้งจะได้กรอบๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนกุ้งลงไปทอดเลย ก็ทอดให้สุกเหลืองดีทั้งสองด้านเลยนะคะ พอสุกนะคะ แล้วก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดต่อจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูกุ้งทอดกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ แบบง่ายๆเลยค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เป็นของว่าง เป็นกับข้าว เป็นกับแกล้มก็ได้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ กุ้งน่ากินมากเลยค่ะ กินกับซอสพริกนะคะ รับรองอร่อย หรือว่าซอสมะเขือก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็พริกน้ำปลาค่ะ ซาวข้าวเนาะ แล้วก็กุ้งกระเทียมลงไป แซ่บอีหลี แค่นี้ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบก็ลองทำดูค่ะ แล้วถ้าลองทำแล้วเป็นไงก็มาบอกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ